ZNOOZE ฮาสวีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ กับเกม Multiverse Tower Defense ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาเล่นตัวทดสอบของเกม Multiverse Tower Defense นะครับผมตัวทดสอบคืออะไรคือผมเนี่ย ก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปอะเนาะแล้วพอดีว่าอ่าคุณเทรนเนอร์ พี พี เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเป็นอ่าหัวหน้า Developer เนาะเขาทักผมมาขอบคุณนะครับ ว่าเออที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ map นี้อะไรเงี้ยสุดท้ายเลยผมก็เลยได้เป็นอ่าเป็นเนี่ยครับ เป็น tester นะครับผมเขาก็เลยบอกว่าเออจริง ๆเขามีตัวทดสอบอยู่ที่เป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่เขาทำเอาไว้ตัวเป็นตัวเก่านะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะอ่าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาเขาทำตัวนี้อยู่ แต่ว่าณปัจจุบันน่ะไอเกมที่มัน maintenance หรือทำกันอยู่อะครับ มันจะมีอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนาะก็คือเขากำลังแก้ไขเรื่อง ยู ไอ แล้วก็อะไรใหม่หมดเลย ซึ่งผมก็ให้ดูจากคลิปที่แล้วไปเนาะมันก็คือพวกแบบเนี้ยครับเนี่ยจาก trait แบบนี้เขากำลังแก้มาเป็นแบบนี้อยู่ แล้วก็เอ่อหลาย ๆ ตัวเนี่ยอ่าหน้า summon อะไรเงี้ยก็กำลังแก้ไขอยู่ให้มันให้มันดูดีขึ้นจากจากที่มันแย่ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูแบบแย่ๆกันแล้วกันนะ แต่พอดีว่าเขาเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ทดสอบอันเก่าให้ผมเข้าไปเล่นอยู่นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการอัปเดตล็อบบี้ใหม่แล้ว มันก็ เอ เอ นะ อันนี้ผมแบบ feedback เขาไปแล้ว ผมบอกเขาไปแล้วนะว่าเออแบบว่าไม่อยากให้ทำสไตล์นี้เลยแบบมันน่าเบื่อ แต่ว่าก็แล้วแต่นะครับพอดีว่าเนี่ยมันมีการคุยกันหลังบ้านอยู่ครับนี่เห็นไหมแล้วเขาก็มีอ่า ยู ไอ leak มาให้ดูอันนึงว่าตอนนี้เรากำลังแก้ไข ยู ไอ ใหม่อยู่นะครับผมก็สามารถที่จะเอามาอัดคลิป หรือเอามาบอกเพื่อนๆชาวช่องได้ว่าเออมีความคิดเห็นยังไงกับ ยู ไอ ใหม่เนาะแล้วก็วันนี้ผมก็จะทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์ทดสอบของเขาแล้วกันเนาะซึ่งบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เราเข้าไปเล่นแล้วนะปัจจุบันนะเราจะไม่มีการตัดสินใดๆทั้งสิ้น เพราะมันเป็นตัวทดสอบนะครับเขาบอกมาแล้วเนาะไม่ใช่เกมที่จะเปิดจริง ๆ แล้วเกมที่เปิดจริง ๆกำลังแก้ไขอยู่แก้ ยู ไอ ใหม่ แก้ unit ใหม่ แก้แบบเอฟเฟกอะไรทุกอย่างใหม่หมดเลย แต่อันนี้คือตัวเก่าที่เขาทำทิ้งไว้แล้วก็โชว์ sneak ออกมา ที่บางส่วนจะไปอยู่ในเกมจริงนะครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ยจะอยู่ในเนี่ยครับ ก็คือมันมันจะหยิบหยิบจับไปบางส่วนเท่านั้นเนาะเออเนี่ยเขากำลัง maintenance อยู่ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ โอเค คือผมขออนุญาตปิดเสียงแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าเพลงเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์ไหมนะ แล้วก็เสียงเอฟเฟกเนี่ย จริงๆมันมีเสียงเอฟเฟกอะไรพวกยูนง unit อ่ะมีครบแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่าเพลงอ่าวันพีซของเขาเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยคลิปนี้ผมก็ไม่อยากให้ติดลิขสิทธิ์เนาะแล้วก็เนี่ยครับยู unit ทั้งหมดนะปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีที่เขาให้ผมลองนะจะมีรอนะครับแล้วก็มีเนี่ยแชงมีโกคูนะครับซึ่งหลาย ๆ ตัวเนี่ยอาจจะเป็นโมเดลที่ไปใช้ในเกมจริง แต่อาจจะมีการปรับแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยคือดูผ่านตรงนี้มันมันแย่มากนะบอกเลย แต่ว่าถ้าดูข้างๆอะไรเงี้ยดูไป รายละเอียดลึกๆอะไรเงี้ยมันจะดูโอเคอยู่นะ มันไม่ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะครับ ก็หลายๆตัวเนี่ย อย่างเช่นโกคูเนี่ยมันจะมี cosmetic ด้วย ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า cosmetic เขาจะใช้เป็น cosmetic ตัวนี้จริงๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนจะมี cosmetic ตัวอื่นด้วย อย่างเช่นอาแชงเนี่ยอาแชงมีนะครับ เป็นหนวดขาวนะเออหนวดขาวยืนกอดอกถือ บิเซนโตนะครับ มีประมาณนี้นะสำหรับ cosmetic โซโลนี่มีอยู่นะ น่าจะมีอยู่ไม่มี ก็เดี๋ยวผมจะมาลองตัวลุงให้ดูแล้วกันนะ จริงๆเขาบอกว่าเหมือนจะยังไม่ได้วางไว้ว่าเพราะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันเป็นระบบทดสอบอยู่เนาะ ซึ่งอย่างที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้มันจะมีหน้าตัวละครอะไรขึ้นมาแล้วทำการแก้ไข ยู ไอ ใหม่หมดนะ และนี่ก็อย่างที่บอกครับเป็นระบบสุ่มเก่าเนาะ อันนี้เป็นระบบสุ่มเก่าเนาะ คือมันไม่ได้ทำอะไรเยอะแล้วเอาตัวมาวางนะครับ แล้วก็สามารถกดดูตัวละครได้เออให้ตัวละครขยับแอนิเมชันอะไร แต่อย่างที่บอกว่าหน้าสุ่มใหม่เขากำลังทำใหม่อยู่เนาะ โอเค ผมลองกดสุ่มให้ดูสักสิบตัว เป็นไข่นะครับ ติ้ง ติ้ง อ่า ผมอาจจะไม่ได้เปิดเสียงให้ดูนะ <laughs> อย่างที่บอกเพลงติดลิขสิทธิ์มากอะไรเงี้ยมันเป็นเซิร์ฟทดสอบอะทุกคน ประมาณนี้ละกัน อันนี้คือตัวเก่า ซึ่งไม่ได้เอาไปใช้จริงหรอก เอามาให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองเล่นแล้วก็ดู skill ของ unit กันว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะ เบื้องต้นก็ดูพวกตัวสีฟ้าก่อนไหมเออ พวกตัวลุงนี่ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ตัวทองสองตัว โอเค เดี๋ยวเราไปลองเบื้องต้นก่อน บูม่าไม่มีอะไรผมลองแล้ว บูม่าไม่มีอะไรนะครับ เขาจะทำเป็นบล็อกไว้ให้เล่นก่อนนะ ตัวทดสอบนั่นเอง ลองเล่นกันเลย ผมขออนุญาตใช้สูตรปั๊มเงินเลยละกัน มันปั๊มเงินได้นะครับ เราจะได้มาดูว่าเออ เอฟเฟกต์เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมอยากเปิดเพลงมากเลย แต่มันมีเพลงไงทุกคน เพลงมันดังมากเลยโอเคเราวางตัวไปก่อนเลย เราเราวางลูฟี่ไปฟี่ แล้วก็จะมีลูฟี่ตรงนี้ เป็นลูฟี่อัพเต็ม ก่อนไอ้ตรงนั้นจะไม่เต็มเนาะ รู้สึกว่าสีฟ้าน่าจะมี เนี่ยเห็นไหมมันมีเพลงจริงด้วยทุกคน อ่ะลองลองดูเอฟเฟกต์มันมีเสียงเอฟเฟกต์ตัวละครไหม โอ้ สีฟ้าไม่ได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์ โอ้ลูลูฟี่ไม่ตี มันไม่ตีล่ะ เห็นไหมมันยังมีบงมี bug อยู่นะครับ โอเค แล้วเราไปดูโกคูดีกว่า โกคูวางพื้นใช่ไหมอ่าวางพื้น ดูแอนิเมชันดูแอนิเมชันทุกคนเอาผมวางตรงนี้ก่อน โอ้ยหลุดบ่อยจัง เฮ้ย เฮ้ย มันโอเคนะ ที่ผมบอกอ่ะ ผมมาลองเล่นแล้วอ่ะ คือเบื้องต้น อันนี้คือดูแค่เบื้องต้นว่าว่ามันเป็นตัวทดสอบนะ เนี่ย ผมว่ามันโอเคเลย ลองดูขึ้นเต่าแล้วดูนะฮาเมมันติดมือขวามาก่อน แล้วมันก็มารวบ รวบตรงมือมือมืออีกข้างหนึ่ง เพื่อรวมเป็นขึ้นเต่าเหรอก็เป็นโซโลแล้วกัน โซโล ซิงโซโลก็จะเป็นฟันเฉยๆนะครับ คือโกคูยัง อ่า ถ้าเป็นโกคูนี่รู้สึกจะมีท่าเดียวนะ เดี๋ยวเราลองผมลองอัพโซโลเต็มไหมสี่ขั้น น่าจะเป็นท่าเดียวหมดเลยนะ จากที่เดา นี่ขั้นแรกครับ อันนี้มันเป็นระบบ toggle นะ นี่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 ซังโจริวไม่เหมือนกัน นี่ ผ่าผ่าน แล้วก็อย่างที่บอกครับ map นี้จะมีเรื่องของอ่าคล้ายๆ เอ เอ แหละ ก็คือมีเกาะของมอนนะ แล้วก็จะมีอ่ามอนกระตุกอย่างเงี้ย คือในอนาคตเองเขาบอกว่าน่าจะมีสถานะมึนงงนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ย จากความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าเอาแค่ความรู้สึกละกัน เรื่องของแอนิเมชันแบบนี้รู้สึกว่ามันโอเคดีนะ แบบไม่ได้ติดอะไร อาจจะติดลักษณะของการที่แบบแม่ง warp กลับมาอะไร มันตัวสีฟ้า แล้วก็อ่าเนี่ยแอนิเมชันอะไรผมว่ามันแอบดูแบบคล้ายๆการ์ตูนดีนะครับเนี่ยมี แล้วก็มีอะไรเงี้ย เออ ผมว่าคลื่นเต่าอะไรเงี้ย ก็มันยังไม่เสร็จอะเนาะ แต่ว่าคือโดยรวมแล้วจากจากที่ดูเนี่ย ผมโอเคนะ แล้วก็ความลื่นอะไรของ map อะคือมันมีผมเล่นคนเดียวไง มันเลยวัดอะไรไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดูตัวต่อไปเลยเป็นพิโกโลแล้วกัน จะมีพี่เขียวสองตัว ตัวหนึ่งอัพเต็ม อีกตัวหนึ่งอัพไม่เต็มนะครับเฮ้ย พี่เขียวอัพได้สองขั้น แล้วพอ เอ้ย โอ้โห ท่าเดียวกัน ท่าเดียวกัน โอ้ มันไม่ใช่ท่านี่ โอ้ มันไม่ มันไม่ได้เป็นท่าที่ เขาเรียกอะไรชาร์จตรงกลางหน้าผากนะ แต่พลังเหมือนอยู่ แต่นั่นแหละ อย่างที่บอก มันตัวทดสอบอะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมลองโกคูแบล็กแล้วกันนะ เบียวๆเลย อ่า เป็นนี้เป็นคลื่นเต่า มันยังไม่ อ่า เนี่ยเนี่ยน่าจะเปลี่ยนละ อัปเกรดสาม น่าจะเป็นท่าใหม่ละ อ่า นี่เป็นท่าแบบยิงแบรสสีเหลืองออกไป นี่ นี่ขึ้นเต่าสี อันนี้เป็นยิงสีสีเหลืองออกไป นี่ แล้วก็วงวงในเกมจะเป็นประมาณนี้ ถ้าถามระบบ gameplay คือมันยังไม่มีนะ มันเอาแค่มาลอง unit ลองท่าว่าเออวางตัวแล้วโอเคไหม smooth ไหมอะไรเงี้ย คือเบื้องต้นผมแบบรู้สึกว่ามันมันโอเคหมดเลยนะ แต่ว่าเรื่อง ยู ไอ อ่ะมันห่วยอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็บอกผมแล้วว่าเออกำลังแก้อยู่นะครับ ผมก็เลยแบบเออก็กำลังแก้ก็ไม่รู้จะว่าอะไรนะครับ เฮ้ย อัพเต็มแล้ว อัพเต็มนี่คือพลังอะไร เฮ้ย นี่เรียกเพื่อนออกมา ฟัน แค่นั้นเหรอ เนี่ยมันยังแปลกๆอยู่นะ skill อันนี้อัพสามขั้น อันนี้สี่ อ่ะขั้นที่ห้าจะเป็นยังไง ยังเป็นชาร์จมือเหลืองอยู่ปะ อ๋อมือเหลืองเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็อัพเต็มก็เรียกเพื่อนออกมา โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วกัน ตัวสุดท้ายเป็นตัวนี้ อันนี้ต้องวางข้างบนเท่านั้น อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวขายก็เลย มีสาม skill เหมือนกัน นี่ skill แรกนะครับ นี่ ลูกเตะความเร็วแสง อ่ะ อัปเกรดสามแล้ว น่าจะเปลี่ยนละ นี่เป็นแสงสะท้อนจากมุมเพราะแสงอยู่ทุกที่ก็เลยใช้ใช้ความใช้ความสามารถในการแบบยิงยิงแสงกระจกยาตะมานะ ได้ ผมแบบมั่วเลย ลืมชื่อหมดแหละ ยังไม่ได้ดูเลยครับ ล่าสุดพักไว้ก่อนนะ One Piece โอเค เออเนี่ยทุกคน เนี่ยผ้านี้ผมว่าเท่นะ เห็นไหมมันยกมือค้างด้วยชาร์จยิง โอ้เท่เลยเท่เลย คือเนี่ยคิซารุที่ผมต้องการคือแบบนี้เลยที่หน้าอย่างเบียวอ่ะโอเคนะท่าสุดท้ายนะครับท่าสุดท้าย นี่ เนี่ยโอ้มัน smooth นะหลายๆอย่างถ้าพูดถึงอ่ะเรื่องอย่างที่ผมบอกอ่ะ map นี้นะครับถ้าคาดหวังเนี่ย gameplay ยังไม่รู้ ยู ไอ ยังไม่รู้ล็อบบี้ภายในเกมและระบบอื่นๆก็ยังไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่รู้เลยก็คือเรื่องของโมเดลนะผมว่าโมเดลกับแอนิเมชันแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยพอมาอยู่ในเกมเนี่ยมาดูโอเคหลายๆอย่างนะครับจากคนที่มามาเข้ามาเล่นแล้วนะเออแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตเพิ่มซึ่งเกมมันยังไม่เปิดเร็วๆนี้หรอกอย่างที่บอกนะแล้วถามว่าการที่ผมเข้ามาเล่นแล้วมีความรู้สึกอะไรเงี้ยผมว่าเอ้ยอันนี้คือความรู้สึกแรกเริ่มอันนี้คือดีนะแต่ถ้าเปิดมาแย่กว่าอันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ณปัจจุบันเนี่ยอันนี้คือความรู้สึกว่าโมเดลดีเอฟเฟกต์ดีนะครับสำหรับตัว unit นะแล้วก็เรื่องของ ยู ไอ ยังไม่พูดง่ายๆสรุปง่ายๆเลยคือคลิปนี้นะถ้าทุกคนถามว่าเอ้ยพี่มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับ Multiverse Tower Defense เนาะอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ
My name is Jeff.
unit หลายๆอย่างอ่ะผมรู้สึกว่าผมโอเคทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เอาไปผนวกก็คือยังไม่ได้เอาไปเสริมกับ gameplay ว่าเฮ้ยมันจะต้องมี mechanic อะไรเล่นยังไงแต่ณปัจจุบันเนี่ยเรื่องแอนิเมชันที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยไอ map อื่นมันดูไม่อะไรอันนี้เขาคือเขามีแบบปึ๊บพับปึ๊บพับมีการขยับมีมือแบบไขว้กันอ่าโกคูไม่ได้แบบอยู่ดีก็ยิงออกมามีการแบบชาร์จอะทุกคนเห็นปะมีการชาร์จแล้วปล่อยอะไรเงี้ยโอโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูตัวละครตัวอื่นบ้างซึ่งมันไม่สามารถออกในหน้านี้ได้นะมันไม่มีจบเกมนะครับผมโอเคครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะคือเรามาคุยกันต่อนะครับสำหรับเรื่องของภายใน map ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ map นี้จริงหรือเปล่าใน map อะถ้าใช้ map นี้จริงก็ก็ใหญ่มากนะแต่ถามว่าโอเคหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น map test นะครับส่วนเรื่องล็อบบี้นะล็อบบี้ใหม่อะผมยังไม่ได้ลองเข้าไปเล่นแต่ถ้าล็อบบี้ปัจจุบันนะ map ทดสอบอะก็คือเน่านะเออก็คือรู้สึกแปลกรู้สึกแบบไม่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 โอเคอ่ะอ่ะโอ้อันนี้ก็เป็นเนินเว้ย นี่ก็เป็นเนิน โว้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 พลังพลังอลังการจัดเอสระดับเด็กน้อยอ่ะแต่แบบโอ้โหเอฟเฟกต์แม่ง ทะลุทะลวง อัพเต็ม อัพเต็มวางตัวเลย โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยระดับสีม่วง อย่างกับเอสคานอ จักรพรรดิเพลิงอ่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวผมวางซันจิพอแล้วพอแล้วอลังเกินแสบตาหายไปเลยดูดิพอขายปุ๊บ unit ไม่ค้างเลยหายไปเลยอุ้ยอุ้ยเตะไฟเตะไฟทุกคน นี่ ขั้นสามมีอัปเกรดป่ะหรือยังเตะไฟอยู่โอ้โหตายหมดว่ะบอกเลยเจอเอสผม ลองอัพเต็มไปก่อนแล้วกันอ่ะเราลองอัพเต็มไปก่อน Durable Jump อุ้ยมีเจ็ดขั้นอ่ะเอากว่าจะออกมาให้ผมวางตัวอื่นก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมาวางตรงนี้ คือรอมันยังเออเอออยู่ครับคือเรื่องของ room อ่ะแม่งเหมือนเปิดมา auto ไม่ได้มีผลต่อการเล่นอ่ะอุ้ยสีฟ้า แต่ไม่แรงเลย เนี่ยเนี่ยรอรอรอเอฟเฟกจะไม่อะไรเยอะครับนี่ อันนี้คือไม่รู้ปลาอะไรผมจำไม่ได้แล้วในการ์ตูนไม่รู้มีเปล่าไอ้ท่าปลาเนี่ย แล้วก็ไอ้ room เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ gameplay เลยนะแค่เปิดให้รู้ว่าเออเป็นรอนะ room แต่มันก็เหมือนตัวอื่นคือไม่งั้นมันเหมือน Blox Fruits อะเวลาจะเล่นเล่นยากเลยครับรอเปิด room แล้วแบบจะต้องให้มอนเข้า room ถึงจะฟันได้อะไรเงี้ยเออแล้วปิด room ฟันไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือยุ่งเลย โอเคอันนี้เป็นระดับรุ้งนะ room มีเสียงด้วยนะผมจะบอกให้แต่ผมแบบเปิดไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน ก็คือเสียงในจากอนิเมะอ่ะมันยังไม่ได้เข้าขนาดนั้นเรื่อง sound effect ผมว่ายังรอไปเปิดเกมจริงดีกว่านะแต่นี่คือนี่ ไอ้แกมมาไนท์นี่คือโอเคอยู่นะ แกมมาไนท์นี่คือโอเค อันนี้เป็นเตะสีฟ้าผมว่าเท่ว่ะแต่ว่ามันไม่ได้อะไรเยอะนะซันจิแม่งหลายๆ map และเป็นแบบว่าบอกตรงๆเป็นลูกเมียน้อยอ่ะคือแบบถ้ามันไม่อะไรเยอะอ่ะแต่ผมชอบมากเลยอ่ะมันเป็นตัวละครที่แบบสุดๆและในวันพีซอ่ะก็คือถ้าเป็นชอบสุดผมก็ชอบซันจิเนี่ยแหละผมเนี่ยที่ผมบอกเลยว่า map เนี้ยเออเอฟเฟกต์อ่ะ คือโอเคเลย คือมันกำลังดีอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ โอ้โหเป็นพายุออกมาพายุไฟสีฟ้าอัพเต็มเลยอัพรอเต็มเลย นี่ไง แท็กคิโตแล้วก็หนวดดำอะไรอะตัวดำเอ้ยหนวดขาวถูกแล้ว นี่เอฟเฟกต์หนวดขาวอัพเต็มเลย พื้นแตกอะบอกเลย บึ้ม โอ้โหตายหมด แล้วก็วางอีกตัวตรงนี้ นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรอะคามูซาลิ เพี้ยขั้นสุดท้ายจะเป็นคามูซาลิสามทีทุกคนเดี๋ยวคอยดูเรื่องของคีย์ลัดยังไม่ได้เรื่องนะผมจะบอกให้เรื่องของคีย์ลัดเขายังไม่ได้ทำนะครับแบบนี้หมายถึงว่าในใน map ทดสอบนะ เนี่ย สามทีสามแอนิเมชันอันนี้ก็หนวดขาวก็ขี้แตกเลยวางทีเดียววางได้ตัวเดียวด้วยกด Q ยังยกเลิกไม่ได้นะครับยังไม่มีปุ่มยกเลิกต้องกดที่เดิมมันถึงจะยกเลิกให้เนี่ยเดี๋ยวผมลองวางขั้นสี่อ่ะขั้นสี่มันจะเป็นท่าไหนโอ้เป็นท่า slow แต่แบบแม่งไม่มีแอนิเมชันยังไม่ได้ใส่โคตรแย่อันนี้ฟันสองทีปะ นี่ฟันสองทีปะโอ้ตายหมดเลย โอ้ทีเดียวแต่ฟันใหญ่ มีสาม skill นะครับ มีฟันเล็กฟันใหญ่แล้วก็ฟันสามที โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับ Multiverse Tower Defense แบบ Tester ทดสอบนะครับ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ map นี้ก็คือรอเล่นกันอีกทียาวๆเลยตอนเปิดแล้วกันเนาะ ก็ใครคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้วเจอคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม บ๊ายบาย